ไปอ่ะพาไปเข้าวัดอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากหลวงพ่อสีชมพูครับ พาไปวัดนี้ครับวัดเถรพายนะครับอยู่ในตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีประชาชนก็ก็มานะฮะสาธุชนเนาะเขามีความเชื่อความศรัทธาก็มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพูแล้วก็มีหลวงพ่อโตอายุกว่าสามร้อยปีแล้วก็ปิดทองที่บริเวณมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาว่ากันว่าใหญ่ใหญ่นี่ดูดิ
อื้อฮือใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่จริงๆแล้วก็ต้องมาลอดกันแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลเขาเชื่อกันแบบนั้นนะครับที่บอกว่าใหญ่เนี่ยใหญ่ยังไงก็ยาวตั้งสองอ่าห้าร้อยยี่สิบเซนติเมตรสูงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรน้ำหนัก พันกิโลกรัม
ตันเลยอะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วข้างในเนี่ยมีอะไรอีกมีหลวงปู่ทวดแล้วก็รูปปั้นไอ้ไข่อยู่ภายในวัดโอ้ทีนี้ล่ะครับโอ้ยมาขอพงขอพรกันเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อ
ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาร่ำลือนะอันนี้ไม่ได้มาฟันธงเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่อย่างใดแต่เขาลือกันมาว่าเคยมีคนเนี่ยถูกโชคถูกโชคได้ลาภ <laughs> ได้รางวัลที่หนึ่งกันก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของวันออกสลากแบบนี้อ่าอย่างว่าแหละความเชื่อเนาะเขาอยากได้โชคได้ลาภเขาก็มากราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลกันแล้วก็ พอมาที่นี่แล้วอย่างที่ผมบอกฮะก็ต้องไป ปิดทองปิดที่พระแล้วก็ต่อด้วยการลอดมีดตัดหวายเอ่อที่ไปที่เอาไว้ตัดลูกนิมิตนะ
อืม อ๋อ แล้วก็จุดประทัดนี่
ค่ะ
ตามความเชื่อปัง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 ที่ไหนมีไข่ก็ต้องมี
<chuckles> ใช่
ประทัดแน่นอน
<laughs> ประทัดแบบนั้นนะครับเอ้ายังไงซะไปเนี่ยนะไปวัดผมว่าผมย้ำตรงนี้ดีกว่าเหมือนไปทำบุญนะเนาะให้จิตใจมันสงบแล้วก็
ถูกต้องค่ะ อืมใช่
เรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคของลาภเนี่ยอันนี้ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมจริงๆเพราะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้
อืม
ค่ะ
มันแค่บางคนเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ต้องแหละแต่ไปเข้าวัดเราก็หวังจะให้จิตใจเราสงบนะเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ
อืม